Giff News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ค่ะและดิฉันจิรารัตน์ขุนทองค่ะ
ในรายการ Giff News นะคะวันนี้นะคะมีเรื่องราวที่เรียกว่าคุณผู้ชมต้องสนใจเรื่องการออกกำลังสมอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แบบไปวิ่งวิ่งเล่นบาสปาปาบงี้ไม่ใช่อ๋อเขาบอกว่าต้องออกกำลังกายสมองค่ะ
เอาเหรอ สมองออกกำลังกายยังไงอะ ผ่าตัดสมองออกมาแล้วก็บีบบีบบีบนวดนวด
ทำไหม
ไม่ทำ
หรือไงเขาบอกว่านักประสาทวิทยานะคะจากสหรัฐอเมริกาค่ะค้นพบว่าสมองของคนเราไม่เพียงแต่สามารถปรับปรุงขีดความสามารถในการทำงานให้ดีขึ้น
อืม
ด้วยกระบวนการฝึกแต่สมองของเรานะคะจะสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างระบบประสาทของสมองด้วยการออกกำลังได้ด้วย
ออกกำลังกายสมองงี้ใช่ไหม่
ใช ค่ะเขาบอกว่า ดร.ริชาร์ด เดวิสันค่ะนักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันสหรัฐอเมริกานะคะพร้อมคณะผู้เชี่ยวชาญอีกจำนวนหนึ่งค่ะกล่าวไว้ในการสัมมนาที่สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งนิวยอร์กค่ะเมื่อวันที่
อืม
6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะกล่าวว่าสมองของคนเราเนี่ยไม่เคยได้หยุดนิ่งเฉยเลยนะคะแต่ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเลยตามประสบการณ์ของผู้ที่เป็นเจ้าของ
ค่ะ อ่า ใช่ถูกต้องเลย
เขาบอกว่าปรับไปตลอดชีวิตจนแม้กระทั่งว่าตายแล้วคุณนุกนิก
อือฮึ จริงเหรอ
จริงเขาบอกว่าพอตายแล้วปุ๊บนะ
ก็ยังปรับอยู่ใช่ไหม
จะปรับต่ออีกเป็นระยะเวลาสั้นๆก่อนที่จะปิดสนิทไปตลอดกาลคือไม่ใช่ว่าพอเสียชีวิตปุ๊บแล้ว
อ๋อแล้วค่อยๆ ตายลงไปอย่างนี้ใช่ไหม สมองหยุดไปเลยไม่ใช่อืม
หยุดไม่ใช่ อ่ะเขาจะปรับอีกนิดหน่อยค่ะก่อนที่จะปิดไปตลอดกาลนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ในวิชาการทางด้านประสาทวิทยานะคะได้เรียกการปรับเปลี่ยนดังกล่าวนี้เอาไว้ว่า neuroplasticity ค่ะคุณนุกนิกที่หมายถึงว่าการเปลี่ยนรูประบบประสาทไปตามแรงที่กระทำต่อสมองนั้นๆซึ่งก็คืออันนี้คุณผู้ชมอาจจะฟังไม่เข้าใจมันภาษาทางการแพทย์
ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ อ่าฮะจะงงๆนิดนึงอ่ะ
เขาอธิบายไว้ง่ายกว่านั้นค่ะคือเขาบอกว่าสมองของเราเนี่ยจะปรับเปลี่ยนตามประสบการณ์ที่ผ่านมาและสั่งสมไว้
อืม อือฮึนะคะ
เขาถึงได้มีการบอกว่าบางทีผู้ใหญ่เนี่ยจะมีการตัดสินใจได้ดีกว่าเราเพราะว่ามีการสั่งสมประสบการณ์
ใช่ อย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าแบบอาบน้ำร้อนมาก่อนต้องเชื่อฟังนะอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นเลยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่บ่งชี้ถึงเรื่องนี้นะคะคือเหตุผลของการที่เด็กๆและวัยรุ่นสามารถเรียนรู้ภาษาที่2หรือเล่นดนตรีได้ดีกว่าผู้ใหญ่
นะคะ อืม
ที่โครงสร้างประสาทปรับเปลี่ยนมาละ
อ๋อเออใช่ใช่
อ๋อจริงเขาถึงได้บอกว่าเวลาเรียนภาษาให้เรียนแต่เด็กสมองของเด็กเนี่ยยังมีการพัฒนาและปรับเปลี่ยนได้
สามารถพัฒนาได้นะคะ
ใช่เพราะว่าสมองของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะคุณนุ้งนี้ค่ะมันมีประสบการณ์หลายอย่างมาเขาเรียกว่ามาบล็อกไว้แล้วไง
คล้ายๆกับเหมือนประมาณว่าแก้วแบบใกล้จะเต็มละอะไรอย่างงี้ใช่นะ
ใช่และปรากฏการณ์นี้นะคะเป็นเครื่องยืนยันได้เช่นกันค่ะว่าเราสามารถฝึกฝนเพื่อเปลี่ยนแปลงการทำงานและรูปแบบของสมองได้เหมือนกันนะเขาบอกว่าคนที่เคยฟังเรื่องการออกกำลังสมองมาด้วยการนั่งสมาธินะคุณเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
คุณแม่ด้วยนะ
อืม
คุณแม่มือใหม่และพวกที่เรียนด็อกเตอร์เรียนศาสตราจารย์เนี่ยมานั่งฟังการบรรยายว่าออกกำลังสมองด้วยการนั่งสมาธินะทำให้ชีวิตส่วนตัวนะคะทางหน้าที่การงานเนี่ยนะ
ค่ะ อืม อืม
โอเคขึ้นเลยนะ
อือหือ
เขาบอกว่าพอหลังจากทำสมาธิแล้วเนี่ยนะคะสมองเนี่ยนะสามารถเพิ่มการตื่นตัวและฉับไวของสมองได้มากขึ้น
ค่ะ
จากการตรวจสอบยังพบว่าสมองของตนเองนะคะมีการไหลเวียนของกระแสไฟฟ้าในรูปแบบที่เป็นทางบวกมากขึ้นอีกด้วย
อืม การนั่งสมาธินี้ใช่ไหม
ใช่อาการเครียดก็ลดลงค่ะ
อา
น่าสนใจนะ
น่าสนใจใช่
ดร.เดวิสันค่ะบอกไว้ว่าเคยใช้พระสงฆ์นะที่ผ่านการบวชเรียนฝึกจิตบำเพ็ญภาวนามาแล้วกลุ่มหนึ่งเป็นตัวอย่างค่ะเพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของสมองเนี่ยนะคะ
เคยใช้พระสงฆ์ อะฮะ ค่ะ ก็ศึกษาพฤติกรรมของพระสงฆ์เหล่านี้อา
พบว่าระดับการเปลี่ยนแปลงของกิจกรรมของสมองขึ้นอยู่กับระดับการฝึกฝนของพระสงฆ์แต่ละรูป
ค่ะ
คือพระสงฆ์รูปไหนที่มีการภาคเพียรบากบั่นนั่งสมาธิปฏิบัติเยอะๆเนี่ย
อืม อย่างจริงจังเนี่ยอา
ก็จะมีเขาเรียกว่ามีพัฒนาการทางสมองเนี่ย
ค่ะ
ได้ดีกว่าค่ะเขาบอกว่าข้อแนะนำเรื่องการออกกำลังสมองด้วยการฝึกสมาธิพื้นฐานง่ายๆจากผู้เชี่ยวชาญก็คือทำได้ง่ายๆเราไม่ต้องไปบวชเป็นพระนะแต่ทำได้ง่ายๆคือการพุ่งความสนใจของเราไปที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพียงอย่างเดียวค่ะเช่น
อือฮะถูกต้องเลยนะคะ <laughs> เออ ค่ะ อือฮึ
เวลาทำสมาธิให้พุ่งลมหายใจไปที่ พุ่งสมาธิไปที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อ
จมูก อ๋อ กำหนดสมาธินั่นเองนะคะ
ลองนั่งสมาธิสวดมนต์แค่นั้นเองเป็นการออกกำลังสมองลดระดับความเครียดได้ด้วยแล้วก็
อา ทำง่ายๆที่บ้านเลยนะเออ
จริงทำตรงไหนก็ได้นะคุณนุกนิกนะคะ
ใช่ นะคะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์มติชนค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Giff News.